อดีตพระเอกดังยุค 90 ปลีกตัวจากวงการบันเทิง บวชและเลิกเหล้ามานาน 13 ปี พระศิวะแตสัง หรือพระอ๊อด อาวุธปัญโญ อายุ 61 ปี อดีตนักร้องและพระเอกชื่อดังในยุค 90 ซึ่งปัจจุบันได้หันหลังให้วงการบันเทิง และอุทิศชีวิตในร่มกาสาวพักตร์มานานถึง 13 ปี อยู่ที่วัดโคกพุทรา ตำบลโคกพุทรา อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง พระศิวะเล่าว่าการตัดสินใจบวชเริ่มต้นจากความตั้งใจที่จะเลิกดื่มสุราเพียง 2 คืน แต่เมื่อได้สัมผัสกับบรรยากาศและธรรมะ เกิดแรงบันดาลใจให้ลองพิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้า จาก 2 วันกลายเป็น 5 วัน ต่อเนื่องเป็นเดือน เป็นปี และในที่สุดก็ยาวนานถึง 13 พรรษาในปัจจุบัน หลังจากบวชสุขภาพร่างกายดีขึ้นตามลำดับ ทั้งกระบวนการคิดและจิตใจก็สงบขึ้น เนื่องจากปลีกวิเวกอยู่ในป่า ศึกษาพระไตรปิฎกและทำสมาธิ ทำให้อาตมาได้ใคร่ครวญถึงชีวิตในอดีตและปัจจุบัน เกิดธรรมสังเวชที่ช่วยปลดเปลื้องความยึดติดในโลก และทำให้เกิดความสงบในจิตใจ ในช่วงโควิด-19 อาตมาได้ช่วยเหลือชาวบ้าน โดยนำสิ่งของจากการบิณฑบาตใส่ตู้แบ่งปัน เป็นโครงการที่เจ้าอาวาสรูปเก่ามอบหมายให้ดำเนินการสำหรับผู้สนใจปฏิบัติธรรม ไม่มีแผนจะเปิดโรงเรียนสอน แต่พร้อมให้คำแนะนำแก่ผู้ที่อยากศึกษา เพื่อนในวงการบันเทิงที่ยังติดต่อกัน เช่น บิลลี่โอแกน และแก้วชาญวุฒิ รวมถึงเพื่อนเบื้องหลังบางคน พระศิวะได้ให้มุมมองต่อวงการบันเทิงว่าทุกสิ่งในโลกย่อมมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เช่นเดียวกับอาชีพต่างๆทั้งนี้ข้อคิดที่สำคัญคืออย่าประมาทไม่ว่าจะในด้านการเงินการใช้ชีวิตหรือความสัมพันธ์ เพื่อป้องกันไม่ให้ชีวิตต้องประสบกับความทุกข์ซ้ำๆ เช่นเดียวกับที่อาตมาไม่ปรารถนาจะกลับไปสู่วิถีเดิมอีกต่อไป